โรงเรียนราชินีบน รับนักเรียนหญิงตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาลถึงม หก ส่วนนักเรียนชายรับตั้งแต่ชั้นอนุบาลจนถึงป หก รับนักเรียนประจำตั้งแต่ป สาม ขึ้นไป โดยมีการจัดการเรียนที่เข้มงวดและส่งเสริมความเป็นเลิศด้านวิชาการ โรงเรียนนี้ตั้งอยู่ที่ถนนสามเสน แขวงถนนนครชัยศรี เขตดุสิต กรุงเทพมหานคร โรงเรียนนี้มุ่งเน้นปลูกฝังคุณธรรม จริยธรรม และมารยาทไทยให้แก่นักเรียน
แล้วหลักสูตรโรงเรียนมีอะไรบ้างครับ
หลักสูตรโรงเรียนของระดับชั้นมัธยมศึกษาตอนต้น ห้องเรียนหลักสูตร เอส เอ็ม ที ห้องเรียนหลักสูตร เอส แอล ที หลักสูตรโรงเรียนระดับชั้นมัธยมศึกษาตอนปลาย ห้องเรียนสาขาวิทยาศาสตร์สุขภาพพื้นฐาน ห้องเรียนสาขาพื้นฐานวิศวกรรม ห้องเรียนพื้นฐานสถาปัตยกรรม ห้องเรียนสาขาวิทยาศาสตร์สิ่งแวดล้อม ห้องเรียนบัญชีบริหารการตลาด ห้องเรียนนิติศาสตร์ รัฐศาสตร์ ห้องเรียนภาษาฝรั่งเศส ห้องเรียนสาขาภาษาญี่ปุ่น ห้องเรียนสาขาภาษาจีน ห้องเรียนสาขาภาษาอังกฤษสู่นานาชาติ ห้องเรียนสาขานิเทศศาสตร์ ห้องเรียนสาขาศิลปกรรม และห้องเรียนสาขาอาหารการโรงแรมและท่องเที่ยว
แล้วค่าเทอมโรงเรียนเท่าไหร่ครับ
ค่าเทอมโรงเรียนของระดับชั้นมัธยมศึกษาตอนต้น ห้องเรียนหลักสูตร เอส เอ็ม ที ประมาณ สามหมื่นสองพัน บาท ห้องเรียนหลักสูตร เอส แอล ที ประมาณ สามหมื่นสองพัน บาท ค่าเทอมโรงเรียนระดับชั้นมัธยมศึกษาตอนปลาย ห้องเรียนสาขาวิทยาศาสตร์สุขภาพพื้นฐาน ประมาณ สามหมื่น บาท ห้องเรียนสาขาพื้นฐานวิศวกรรม ประมาณ สามหมื่น บาท ห้องเรียนพื้นฐานสถาปัตยกรรม ประมาณ สามหมื่น บาท ห้องเรียนสาขาวิทยาศาสตร์สิ่งแวดล้อม ประมาณ สามหมื่น บาท ห้องเรียนบัญชีบริหารการตลาด ประมาณ สามหมื่น บาท ห้องเรียนนิติศาสตร์ รัฐศาสตร์ ประมาณ สามหมื่น บาท ห้องเรียนภาษาฝรั่งเศส ประมาณ สามหมื่น บาท ห้องเรียนสาขาภาษาญี่ปุ่น ประมาณ สามหมื่น บาท ห้องเรียนสาขาภาษาจีน ประมาณ สามหมื่น บาท ห้องเรียนสาขาภาษาอังกฤษสู่นานาชาติ ประมาณ สามหมื่น บาท ห้องเรียนสาขานิเทศศาสตร์ ประมาณ สามหมื่น บาท ห้องเรียนสาขาศิลปกรรม ประมาณ สามหมื่น บาท และห้องเรียนสาขาอาหารการโรงแรมและท่องเที่ยว ประมาณ สามหมื่น บาท ส่วนค่าเทอมของนักเรียนประจำนั้น จะประมาณ สอง เท่าของนักเรียนไปกลับ
ข้อสอบเข้าโรงเรียนนี้ยากไหมครับ
การสอบเข้าโรงเรียนราชินีบนนั้น เนื้อหาจะอยู่ในบทเรียนที่เคยเรียนมา ม หนึ่ง ข้อสอบค่อนข้างยาก แต่ยังยากไม่เท่ากับโรงเรียนที่มีการแข่งขันสูงอื่นๆ แต่ถึงกระนั้นต้องเตรียมตัวมาอย่างดี จะเน้นวิชาคณิตศาสตร์ วิทยาศาสตร์ ภาษาไทย และภาษาอังกฤษ ม สี่ จะมีการสอบเฉพาะในบางแผนการเรียน เช่น ห้องเรียนวิทย์คณิต ซึ่งข้อสอบบางข้ออาจจะมีความยากในระดับแข่งขัน ต้องเตรียมตัวมาแน่นในวิชาหลัก ตามสาขาที่น้องๆเลือกเรียน
มีคอร์สติวสอบเข้าแนะนำไหมครับ
น้องๆคนไหนที่สนใจคอร์สสอบเข้าม หนึ่ง ม สี่ สามารถสอบถามเข้าได้ที่แอปเขียวพิมพ์ at sign chulatutor อย่าลืมใส่ at sign ด้วยนะครับ